เมื่อผมลองเป็น Something โหดแบบไม่เกรงใจใคร
One enemy remaining.
Entry Fragger สุดดุดันของ Paper Rex นะ โอ้โห ที่หลายคนเนี่ย ยกให้เป็นสุดยอด duelist ของยุคนี้เลย เล่นทีไรศัตรูหายทั้งทีม อยากเล่นดุดันแม่นๆแบบ Something ต้องเริ่มจากอะไร อืม ไปดูเมาส์กันก่อน ใช้ Superlight สอง ครับ โอ้โห ผมมีแค่หนึ่งแทนไปก่อนแล้วกัน ส่วนคีย์บอร์ดใช้ของ Forza เอ่อ พี ซี เอ็ม เค สอง เอช อี ว้า ตอนนี้ยังไงก็ต้อง Magnetic โคตรสุดครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ของที่โคตรโหดและราคาดีกว่า และหาได้ง่ายในไทย นี่เลยผมแนะนำ IROK MG เจ็ดสิบห้า Max โอเค ฟังก่อน คือตัว Pro เนี่ยก็โคตรโหดละ ตัว Max เนี่ยงานโคตรดี คือกันน้ำด้วย ใช่ กันน้ำครับ เคสเป็นอลูมิเนียม Full ซี เอ็น ซี Alloy ครับ งานเนี้ยพรีเมียมมาก ตัวโครงสร้างเนี่ยถอดง่ายไม่ต้องขันน็อตครับ ส่วน keycap เนี่ยเป็นแบบโปร่งแสง เล่นกับไฟ อาร์ จี บี คือโคตรเท่ สวิตช์เป็นของ โอ เค ที Magnetic นะครับ ใส่ทั้งตัวไฟลอดสวย นิ่งมากครับ และปิด trigger ต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้โห ขยับตัวทีเดินเอง เคลื่อนไหว counter strafe ได้ไวเหมือนโปรโอ้โห โคตรโกง Polling rate ครับ แปดพัน เฮิร์ตซ์ latency อีก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ตอบสนองแทบจะแบบเรียลไทม์อ่ะ G Turbo Gen สอง ครับ เปิดไฟ อาร์ จี บี เต็มไม่มี ghosting แน่นอน พี ซี บี Nano Waterproof กันน้ำระดับ พี ซี บี ครับ โอเค สเปคพูดกันไปขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วไหม คือ body เนี่ยโคตรสวย ปุ่มเสียงดีมากๆ หนึบมาก พิกัดร้านครับ Big Penguin Store โครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ เดินทางสะดวกด้วยครับ สั่งซื้อได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป เรามาในส่วนของ setting ของ Something กันบ้าง ดี พี ไอ เนี่ย แปดร้อย ส่วน sensitivity ศูนย์จุดห้าแปด ครับ ถ้าคำนวณ อี ดี พี ไอ จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ โห ถือว่าเร็วขึ้นเยอะกว่าเดิมจากที่ผมเล่น Crosshair อืม อันนี้อีกแล้วหรอคนดูทำไมใช้เป้าจุดกันเยอะจัง ใครรู้ว่า Something ใช้เป้าอะไร เม้นบอกผมด้วย Video setting เนี่ยก็เหมือนเดิมเลย low หมดทุกอย่างครับ ปิดเอฟเฟกต์หมดเพื่อรีด เอฟ พี เอส ที่สูงที่สุดนะ สีตัวละครก็ yellow โห ผมไม่ชินตาเลยสีนี้ ปกติใช้แต่สีแดง โอเค เดี๋ยวเราลองดูกัน ส่วนสไตล์การเล่นก็คือผมจะเล่น Jett เลยละกันตาม Something นะ จะชอบแบบว่าเล่นเดินใส่อย่างเดียว ไม่กลัวตายเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับ reflex เร็วนะครับป่ะเดี๋ยวไปลองกัน
B B B.
อันนี้
Spike down A.
Ugh. Down. Ah. Your fault. Grounded.
Main main main.
Blocking sight.
They're running, they're running. Eh. Let Jett first, bro.
Bring them down.
Let Jett first. Let
Last player standing.
Why my dog pass him? What the fuck?
เกือบ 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 reset ไม่ทัน
One enemy remaining.
ไลฟ์แบบว่าเดินใส่เดินใส่แบบ Something บ้างอะผมว่ามันเป็น playstyle ที่ใช้โอกาสใช้ timing ใช้จังหวะเยอะมากเลยนะ มันมันไม่ใช่แค่แบบวิ่งใส่อย่างเดียวอะคือเราต้องแบบทำ reaction เร็ว reflex เร็ว แล้วก็แม่นอีก ต้องเป็นสาย flick อีกอะไรเงี้ยอ่ะค่อนข้างยากนะเอาดิ
Really how about it? We we fight we fight Edo.
Where are you? Grounded. Bring them.
One enemy remaining.
My turn.
One enemy remaining.
Blocking sight. Blocking sight. Bye. Enemy kill. My ult's ready.
One enemy remaining.
Three.
Flawless.
Hey, one twenty, bro.
Flawless. What? Blocking vision. Obscuring vision.
Should be heaven.
Grounded. Alarm bot
Uh, fade from mid, fade from mid. I smell him.
Spikes down.
Should be fine, should be fine.
One enemy remaining.
Nice, nice.
โอเคเนี่ยดากิ
No.
One more, one more, one more.
Where take them?
You, yeah.
One enemy remaining.
โอ้ไม่ชอบ
Side. Uh,
Left, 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 left. Elbow, elbow.
เอโบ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 
okay.
I need your
Nice G G guys.
G G guys.
Attackers win.
G.
The nightmare is over.
โอเค โดยรวมก็คือประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า playstyle ของ Something เนี่ย ความจริงแล้วเอ่อใช้ timing เยอะมากๆนะครับ ค่อนข้างที่เอาจริงคือยากเลยแหละ ไม่ใช่ว่าแบบว่า aggressive ดันไปเริ่มมาได้ทุกราวนะครับ ความจริงแล้วทำยากมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะต้องมั่นใจแล้วก็แม่นในระดับหนึ่งเลย วิธีการเล่นแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยเหมือนแบบว่าเล่นสไตล์ปกติแล้วก็โฮเป้ารอหามุมได้เปรียบอะไรอย่างนี้นะ ใช่ เพราะว่า Something จะสร้างให้ตัวเองแบบว่าเรียกว่าอะไร พื้นที่ที่เสียเปรียบก็ทำให้ได้เปรียบด้วยแบบว่า skill play นะครับ ใช่ ก็เลยแบบผมเลยบอกรู้สึกว่ายากมากโอเคประมาณนี้